ขอบคุณครับอืม
อะไร ทำให้น้องสามารถออกจากถ้ำซอสได้คะ
อืมมันเหมือนเป็นจังหวะที่ลงตัวมากๆนะมันเหมือนแบบ เหมือนทุกอย่างแหวกทางให้ลงล็อกเป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้วอยู่ๆก็ได้มาเลย
หรอยังไงลงล็อกเป๊ะเป๊ะยังไงขยี้ขยี้ขยี้
จริง จริงจริง โห คือแบบตอนนั้นนะ ก่อนหน้าเนี้ยโห ผมก็เพิ่งจ่ายค่าคอมค่าห้องไปส่วนตัวอะไรเงี้ย ราคาก็เรื่อง
เราเป็นคนรวยมันก็ต้องเข้าใจได้
เอาเรื่อง หลายเจ้ารวยหลายแสนหลายแสนหลายล้านโอเค
ใช่ใช่ คนมันมหาเศรษฐีแล้วไงต่อ
แล้ว เพิ่ง อยู่ๆเพจครูพลอยก็หายไปเอ้ยอยู่ไหนน่ะ
ซอสก็เซอร์ไพรส์
2 เดือนมาเจอสองเดือน
เราก็คัดเลือกพลังงานเราไปอีก
สองเดือนมา แย่2 เดือนกลับมาเจอกันปุ๊บ เห็นคอร์สอะไรนะซานตาซอสลงเลย
โอ้โหเย้
ไม่รู้นะไม่รู้นะตัวจริงเปล่าไม่รู้นะตัวจริงเปล่าเออ
สุดยอดเย้
ไม่รู้นะตัวจริงเปล่าโอนไปก่อนแล้วพอคิดแบบจะไปเงินเข้าจำนวนนั้นเป๊ะๆเลย คุณถึงบอกไงว่ามันแบบลงล็อก
สุดยอดนี่แหละคือการตัดสินใจ
จริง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 
สุดยอดโอ้โห
อย่า อย่า
แค่ตัดสินใจจ่ายออกไปทั้งที่ตอนนั้น
อืม
เราเป็นมหาเศรษฐีเราจ่ายรัวๆไง exchange energy input output รัวๆไปแล้วแต่แค่เราตัดสินใจจ่ายจำนวนนั้นไปปุ๊บเงินก็เข้าเงินซอสกลับเข้ามาให้ทันทีเลยอะซอสสนับสนุนสุดๆ
ว้าว ใช่เลยใช่เลย
เราได้ข่าวว่าตอนเนี้ย
เรื่องจริงนะเนี่ยเรื่องจริง
ที่ต้องเอามาสัมภาษณ์เพราะน้องพลังงานพีคปะทุมาก
<laughs>
ใช่ไหมตกผลึกอะไรเอามาแบบแบ่งปันเพื่อนๆได้เลยน้องบอส
โอ้โหมันมีเยอะมากเลยนะฮะ พูดไม่หมดหรอกในชาตินี้
เดี๋ยวเอาจากเริ่มจาก step พื้นฐานก่อนก็ได้ว่าไปงานเป็นไงบ้างความรู้สึกความประทับใจอะไรบ้าง
โอ้ย อื้อหืออยากจะพูดถึงแบบจบไปแล้วได้อะไรไปบ้างเลยอะแบบของขวัญอะไรถาโถมมาบ้างอะ
เอามาเลยเอามาพูดงั้นข้าม step ไปเลยเอาไปขั้น
แต่เอาตอนเริ่มก่อนเอาตอนเริ่มก่อน
advance เลย
เออ
ของขวัญอะไรเข้ามาบ้างเมาส์มาให้หมด
เอาตอนเริ่มเลยก็ได้อืม โอเคเอาจบได้ไหม พอจบไปนะฮะด้วยความที่ก่อนหน้านั้นผมก็ดีดเหมือนกันไม่ได้นอนมา2 วันนะอ่ะจริงๆต้องเป็น2 วันครึ่งหน่อยเพราะว่าครูพลอยลากไปถึง6 โมงเย็นนะเอ้ย6 โมงเช้า2 วันครึ่ง อืมแล้วพอ ถูกผมก็เช่าโรงแรมไว้ไงพอกลับไปนอนปุ๊บใช่ไหมก็นอนได้แค่ชั่วโมงเดียวก็ตื่นมาอีกแล้ว ไม่ไหวอ่ะ
จิตมันตื่นจิตมันตื่นมันแบบ
อ่ะ
ปะทุ
ใช่ใช่แล้วแรงแม่งเหลือมากอะแบบ มันอยากไปทำอะไรก็เลยอืมแบบไปกินแล้วกันไปกินแล้วกันอยู่ๆก็อยากกินสเต็กก็เดินเข้าร้านไปไม่ได้สนเลยร้านอะไรเห็นแบบรูปสเต็กโอเคเข้าไป อืม พอ เข้าไปปุ๊บก็สั่งสเต็กกันแหละ พอเสร็จปุ๊บเช็คบิลอือหือ ราคาลดเพียบเลย กี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย
หรอ
นี่ขนาดยังไม่แบบผมก็งงเฮ้ยนี่มันไม่ใช่ Merry Christmas นะยังไม่ถึงแบบเวลาของสากลอ่ะแต่แบบเฮ้ยทำไมมันลดขนาดนี้วะอันนี้ก็สั่งมั่วนะก็แค่แบบเลือกสเต็กอะแล้วมันก็แบบลดราคา
อยู่
เออ
ดีมันก็ลดให้เราอ่ะก็คิดดูเอาแล้วกันชีวิตมันคือเบอร์ไหน
เออ อันนี้ เหลือเชื่อมาก
เออ Amazing เนาะ
ไม่ รู้เลยว่า
จนตอนนี้เราก็ยังไม่มีอยู่ดีคิดดูเอาละกันว่าชีวิตมันเบอร์ไหน
อืม ยังมี อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่
อืม
โหแล้วผ่าน กี่ชั่วโมงเองนะประมาณสักประมาณ5 ชั่วโมงหลังจากนั้นอ่ะหลังจากจบครูพลอยอ่ะได้เลย <laughs> อันเมื่อกี้แล้วก็โหแล้วเดินไปที่ไหนนะก็รู้สึกเหมือนแบบ การต้อนรับเปลี่ยนไปอ่ะเราก็เดินไปด้วย energy แบบมาจากครูพลอยอะเข้าใจไหม ก็ ต้อนรับเหมือนเราเป็นแบบเหมือนชื่อตัวเองอ่ะบอสเลยเหมือนแบบเป็นพระราชาแบบพูดเพราะ
อันนี้ คำนี้ใช่เลยคำนี้ใช่เลยแบบไว้ของเอกอัครราชทูตซอสเมื่อออกจากคาสดครูพลอยเนี่ยเวลาที่คุณไปที่ไหนเนี่ยคุณจะเหมือนกับแบบพระราชาที่ทุกอย่างเป็นเหมือนราชรถมาเกยคนมาเสิร์ฟมาอะไรแบบไลฟ์สไตล์ชีวิตอะไรจะเป็นแบบดั่งราชาของแท้
เออ เออ
ใช่ไหม
อืมอยากถ่ายความทรงจำไม่เห็นเองอะในหัวว่ามันเป็นยังไงอ่ะเพิ่งเคยได้อ่ะ
เอ
คิดดูดิตั้งนานแบบไม่ได้อย่างเงี้ย
อ เพิ่งเคยได้คำนี้ดีมาก
เออ
ดีมันต้องเพราะว่ามันได้ให้เห็นความมันทำให้เห็นความแตกต่างในชีวิตเลยเนาะว่าไว้สดกับไปกับไม่ไปอ่ะมันต่างกันขนาดไหน
คนละเรื่อง
เออ
ใช้คำนี้คนละเรื่อง
เออ
มันแบบ อีกระดับที่แบบโอ้ยคนที่ไม่เคยไปจะไม่มีวันรู้ว่ามันหน้าตาเป็นยังไงความรู้สึก
เออ
ไม่มีทางรู้อะ
วิขยี้ดีมากเลยอันนี้ขยี้แบบเห็นภาพชัดมาก
จริงๆโอ้โหพอไปแล้วเนี่ยมันแบบติดตาติดใจด้วยเดี๋ยวไป <laughs>
สุดยอด
เออ
เห็นไหมติดตาตึงใจเลยเนาะอันนี้ที่เขาบอกเลยว่ามันจะตึงใจไปตลอดทั้งชีวิตอะมันจะเป็นอย่างนี้
อืม ผมเข้าใจเลยว่าแบบการได้เจอครูพลอยนี่มันแบบทำให้คนรู้สึกว่าโหมันต้องไม่สูญเปล่าอ่ะเวลามาเจอแล้วอ่ะมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ vibration แล้วก็ยกอย่างนั้นจริงๆอ่ะมันไม่สูญเปล่าตั้งแต่แบบมาเจอแล้วอ่ะขนาดไม่ต้องคาดหวังอะไรนะมันยังได้
ขนาดว่าตอนแรกเราก็แค่รู้สึกว่าแบบเราเห็นแล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วเราก็มาแต่เราไม่คิดว่ามันจะเบอร์นี้
อืม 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 โหประทับโหเริ่มแรกก็คือเปิดมาก็ประทับใจครูพลอยตั้งแต่ energy ความเป็นเด็กแล้วโอ้โหมันคือสิ่งที่ผมโหยหามานานตรงเนี้ยเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยผมก็บล็อกไอ้ตรงนี้อ่ะความเป็นเด็กเนี่ย
ทั้งที่จริงๆทั้งที่จริงๆเนี่ยน้องบอสก็คือเป็นเด็กแต่ว่าเป็นเด็กที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงเกินเบอร์มากเพราะว่าจีเนียสจัด
<laughs> เพราะผมแบบ เนี่ย เอาเป็นว่าผมไปที่ไหนทุกคนเรียกผมพี่อ่ะ
คือจริงๆน้องบอสเนี่ยเขาเป็นเด็กแต่ว่าความ genius ในตัวเขามันสูงมากเขาก็เลยดูเป็นผู้ใหญ่มากเขาก็เลยต้องมาแบบ มาในพื้นที่ตรงนี้ที่กลับมาเป็นเด็กอีกครั้ง
อุ้ยเมื่อ กี้ผมลืมปิดพัดลมอ่ะได้ยินไม่ชัดไหมครับ
ไม่รู้ แต่ชัดมากชัด
ไม่รู้แล้วนะโอเค
มากอะต่อได้เลยค่ะ
แต่ตอนนี้น่าจะชัดสุดๆแล้ว
แบบขยี้ไหลออกมาได้เต็มที่เลยเพราะว่าพลังงานน้องบอสพีคมาก
อุ้ยโอเค โอเค อืม มันเป็นสิ่งที่ผมโหยหามานานมากอะคือแบบ มันต้องเป็นวินาทีนี้จริงๆอะที่ได้เจอครูพลอยมันเหมือนแบบสคริปต์วางมาแล้วอะว่าต้องเป็นวินาทีนะคือทุกอย่างมันลงตัวมาก คือถ้าเกิดคนที่เป็นตันกะเยอะๆ อยากจะแนะนำเลยว่าเออไปวนก่อนก็ได้วะเพราะสุดท้ายมันคือจิ๊กซอว์เออ
ใช่ไหมเอ้ยแต่ได้ข่าวว่า น้องแบบน้องมีไป มีไปที่อื่นอะไรยังไงบ้างไหม
โอ้โห จะบอกว่าผมเรียนมาทั่วโลก
เออเป็นไงเป็นไงแล้วเป็นยังไงเป็นยังไง
ฟังสำเนียง ก็รู้นะว่าผมแบบสำเนียงอังกฤษขนาดไหนอะ
อ่าดูก็รู้ว่าฝรั่งขนาดไหน
นี่ พยายามพูดดังๆเพื่อให้แบบออกไทยชัดๆแล้วจะได้รู้เรื่องกันทุกคนนะ
เออ โอเคได้เลยค่ะ <laughs> น่ารักมาก เราเป็นยังไงแล้วคราวนี้มาเจอมันต่างจากที่เราไปมาทั่วโลกยังไงบ้างตรงนี้
อืม โอ้โหถ้าให้พูดสรุปเลยก็คือแบบ ทฤษฎีกับการเป็นคนละเรื่อง
เออ
มันอยู่ที่การเป็นเลยอะ
เออยังไงยังไงยังไง
อืมผมไม่มีใครกล้าเป็น เผยออกเบิกบานขนาดเนี้ยเท่าที่เนี้ย อันนี้คือเห็นได้ชัดโอ้โห
สอน
ประทับใจมากเห็นครั้งแรกคือแบบ
ผ่านการเป็นเลยเนาะสอนผ่านไว้สอนผ่านการเป็นแบบเราเห็นตรงนั้นแล้วมันรึบเข้าชีวิตได้เลย
ย้อน เห็นครูบอยครั้งแรกนี่คือมันย้อนกลับไปก่อนที่ผมแบบจะเริ่มแบบเส้นทางอะไรพวกนี้เลยเพราะว่าตอนนั้นผมก็แบบเป็นพวกไม่ใช่พวกชอบคิดอ่ะ
หรอ
เออ เหมือนจะกลับได้ใช่ไหมแต่เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
อ๋อแล้วอยู่ดีๆได้กลับไปเป็นตัวเองอีกครั้งตอนนั้นน่ะกลับไปจำตัวเองได้ตอนใสๆตอนนั้นเลยอะ
ใช่ใช่ แต่สามารถ ตอนนี้สามารถเป็นได้ในแง่ของแบบใสๆได้แต่แบบก็มีทฤษฎีในหัวเยอะด้วยก็คือเป็นแบบซอสที่ ฉลาดแต่ว่าง่าย
ตัวในมันปะทุตัวในมันปะทุมันตกผลึกปัญญามากเพราะว่าเราก็ได้แบบทั้งไปเจอครูทั้ง
ๆใช่ใช่ใช่
ปัญญาทั้งอะไรทุกอย่างมันปะทุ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  ใช่ไหม
อืมอืมอืม ครับผมกันจนเป็นอืม เป็นฟอสซิลที่งอกงามขนาดเนี้ย
เป็นฟอสซิลเนาะเออเขาบอกว่าน้องบอสโค
ต้องนึกภาพตามนะเวลาคุยกับผมอะ
ตรคมมีแต่คนบอกว่าน้องบอสแบบจูนซอสมากพลังงานพีคมาก
ใช่ใช่ส่วนใหญ่ผมตอนในงานผมไม่ได้แบบพีคขนาดนี้เพราะว่าอยู่ในแบบสภาวะสงบใจนิดนึงเพราะว่าต้อง healing ตัวเองหลังจากไม่ได้นอนมาหลายวัน
หมายถึงตอนที่เราก่อนไปงานครูเราไม่ได้นอนอย่างนี้เหรอ
แต่ตอนนี้ได้นอนแล้ว ใช่ใช่ประมาณแบบ2 วันครึ่งไง
แต่ว่าเห็นก็คือเบิกบานนะหมายถึงว่าเห็นน้องบอสอะก็เบิกบาน กับเพื่อน
ใช่ใช่มันลืมไปแล้วไงตอนนี้มันตอนนั้นมันโฟกัสที่แบบ
มันดื่ม
อืม
ด่ำ
ดื่มด่ำ
มันดื่มด่ำ
yes yes อืม แล้วมันไหลเรื่อยๆเลยไม่สนเวลาไม่สนเพศไม่สนอายุอืมนั่นแหละคือความรู้สึกที่คนจะได้รับจากงานนี้
สุดยอดทีนี้แพงมากไม่สนเวลาไม่สนเพศไม่สนอายุไม่สนอะไรคือจิตวิญญาณเรามันไม่มีเพศไม่มีอายุไม่มีเวลาอันนี้คือเข้าไปอยู่ในพลังงานของความเป็นแบบ
อืม
ความเป็นซอสอย่างแท้จริงอ่ะคือเข้าไป
อืม
สัมผัสในความรู้สึกนี้อย่างแท้จริง
อืมความบริสุทธิ์เนี้ย ให้อะไรมาแลกก็ไม่มีวันคุ้มนะเพราะว่า มันเป็นความสุขที่เหมือนอัปเกรดไปอีกขั้นหนึ่งอ่ะมันต้องสัมผัสเองจริงๆนะเพราะว่าของใครของมันอ่ะอารมณ์อ่ะ มันถูกกระตุ้นต่างกันหลาย คนละจุดอ่ะ แต่ถ้าเกิดมาตรงเนี้ย มันจะรู้สึกแบบเดียวกันเลยไม่ต้องผ่านการซับซ้อนที่ต้องไป สังเกตตัวเองว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไรมาถึงที่นี่มันจะสัมผัสได้ถึงความบริสุทธิ์จากจิตเลยว่าอารมณ์แบบนี้มันน่าเป็นยังไงอ่ะ
โอ้ยสุดยอดโอ้โหมีแต่คนแบบแฟนคลับเยอะมากบอกสุดยอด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 แบบแฟนคลับชอบกันเยอะมากน้องบอสแบบโอ้โห อันเนี้ยคือลัดขั้นตอนเลยนะเราไม่ต้องไปสังเกตไปดูว่าเราชอบอะไรเราเป็นแบบไหนเราอะไรอันนี้คือลัดขั้นตอนคือเข้าไปถึงข้างในแบบเพียวไปเลย
อืมอืม
นี่แหละ
อืมอืม
คือเคล็ดลับทางด่วนขึ้นสวรรค์ที่แท้ทรูแล้วอธิบายให้ข้างนอกถ้าเกิดว่าไม่เคยได้มาสัมผัสอ่ะอธิบายยังไงคำมนุษย์บางทีมันก็ไปไม่ถึงอธิบายไม่ถูกต้องบอสแบบเลิศมากมันต้องเป็นคนที่มาสัมผัสได้มาเจอมารับไว้จริงๆ
อืม เพราะจิตเรามันบริสุทธิ์มากอะ ร่างกายเราตามไม่ทันไงแต่ถ้าจิตเราอะคือร่างกายเรามันช้าถูกไหมกว่าเราจะรับรู้ถึงปัจจุบันได้อะมันช้าไปแล้วเพราะว่าถ้าพูดวิทยาศาสตร์ก็คือแสงตกกระทบเข้าตานี่มันมีเวลา render อะ process อะเข้าใจป่ะมันเลยช้าแต่จิตเรามัน บริสุทธิ์ไม่พอไวด้วย ตัวเราเองนี่แหละที่ตามจิตไม่ทันนี่เรียกว่าเราบอกตัวเองนะเออ
โอ้โห ตอนนี้แฟนคลับก็คือชอบน้องบอสกันเยอะมากบอกน้องบอสสุดยอดมากโคตรแพงโคตรเพียวโคตรสุดยอดสุดยอดสุดยอดน้องบอสสุดยอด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 โคตรคมโคตรขยี้เพชรเก่งมากเหมือนพระราชาโอ้โหสุดยอดแฟนคลับล้นหลาม
ลึกซึ้ง โอ้